ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีหลานๆของน้าทุกๆคนเลยนะจ๊ะ อยู่กับน้าอ๊อดวิเคราะห์บอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลน้าขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับน้าคนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ากันหน่อยนะจ๊ะ ไปดูผลการวิเคราะห์คู่เมื่อคืนคู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับโอซาซูนาในศึกสเปนซุปเปอร์คัพผลออกมาเจ้าบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์2-0 โอซาซูนายันไว้อีก 2-3 นาทีก็ไม่ได้ โดนบาซ่าจัดให้เข็ดๆช่วงนาทีบาป และสำหรับใครที่อยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างโอซาซูน่าเหมือนกันกับน้าก็เจ็บปวดกันไปนิดหน่อยนะจ๊ะ คำว่านาทีบาปมันช่างเจ็บซะเหลือเกิน ไอ้แย่เม็ด น้าขอเอาคืนให้ในค่ำคืนนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ สำหรับทีเด็ดบอลเต็งประจำวันที่ 12 มกราคมที่น้าหยิบมาในวันนี้อยู่กันที่ศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีกวันนี้อยู่กันที่คู่ระหว่างเบอร์ลี่พบกับลูตันทาวน์คู่นี้เตะกันในเวลา 02:45 น.ตามเวลาของบ้านเรา สำหรับราคาต่อรองต่ำสุดของคู่นี้อยู่ที่0หรือเสมอและราคาต่อรองสูงสุดอยู่ที่ 0.5 หรือครึ่งลูกคู่นี้ราคาเปิดมาที่เบอร์ลี่เป็นฝ่ายต่อ 0.5 หรือครึ่งลูกหมายความว่าถ้าเอ็งอยู่ฝั่งเบอร์ลี่เอาชนะไปได้เอ็งก็จะได้กินเต็มไปนะจ๊ะ แต่ถ้าผลออกมาเสมอกันหรือแพ้ก็จะเสียเต็มนั่นเองนะจ๊ะ คู่นี้สำหรับราคาต่อรอง 0.5 หรือครึ่งลูกน้ามองว่าราคาเปิดมาตรงนี้ดูแพงไปหน่อยถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับฟอร์มของทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์และฟอร์มของเจ้าบ้านช่วงนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นัก เราไปดูค่าน้ำกันดีกว่าจ้ะ ค่าน้ำจ่ายให้กับเบอร์ลี่จ่ายที่ 2.07 และค่าน้ำจ่ายให้กับลูตันทาวน์จ่ายที่ 1.90 ค่าน้ำฝั่งทีมเยือนบ่งบอกว่าทีมเยือนในนัดนี้ดูมีความได้เปรียบเรื่องของราคาต่อรองอยู่พอสมควร อาจจะเป็นเพราะฟอร์มช่วงหลังๆเล่นกันได้เป็นทีมเวิร์กมากๆซึ่งอะไรอะไรก็น่าจะเกิดขึ้นได้สำหรับทีมเยือนในขณะที่ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านล้นๆออกมาแบบนี้ถ้าเป็นน้าน้าจะมองฝั่งทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์รอไว้ก่อนนะจ๊ะ ต่อไปเราไปดูโอกาสแพ้ชนะกันจ้ะ อัตราเจ้าบ้านชนะมี 60% ส่วนอัตราทีมเยือนชนะมี 20% และอัตราผลออกมาเสมอกันมี 20% อัตราออกมาตรงนี้ ที่ทีมเยือนและเสมอมีอัตราเท่ากันเป็นไปได้สูงมากว่าคู่นี้จะเป็นทางฝั่งทีมเยือนเป็นฝั่งกำหนดผลของคู่นี้ และผลอาจจะออกมาเสมอกันแบ่งคะแนนกันไปแบบหมูกัดกันนั่นเองนะจ๊ะ สำหรับแนวทางการใช้เทคนิคของน้าให้ดูแค่ราคาเสมอเอามาเปรียบเทียบเท่านั้นนะจ๊ะที่ราคาต่อรอง 0.5 หรือครึ่งลูกเทียบกับราคาเสมอควรอยู่ที่ 3.45 ถึง 3.75 และสำหรับคู่นี้ที่ราคาต่อรองของฝั่งเจ้าบ้านคือ 0.5 หรือครึ่งลูกตรงที่ราคาเสมอนั้นอยู่ที่ 3.35 เท่ากับว่าไม่เข้าตามเทคนิคที่น้าได้แนะนำไปฉะนั้นน้าขอเชียร์ทีมรองอย่างลูตันทาวน์นะจ๊ะ น้าอ๊อดรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และสามารถแอดมาที่ไลน์ @odd88 มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีงามงามจ้ะ